สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นโมดูลที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นโมดูลที่ว่าด้วยเรื่อง OSPF นะครับ ก็ภายในโมดูลนี้นะครับจะประกอบไปด้วย 4 chapter นะครับก็จะเป็นเรื่อง Overview ของ OSPF นะครับที่เป็นแบบ Multi Area นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ config นะครับแล้วก็เรื่อง troubleshooting นะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปดูตัว OSPF เวอร์ชัน3 กันนะครับ ก็ตอนนี้เรามาดู chapter แรกกันก่อนนะครับ ก็เป็น OSPF นะครับ Overview ครับสำหรับตัว OSPF นะครับ ก็จะเป็น Dynamic Routing แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็น <coughs> Dynamic Routing ที่เป็นแบบที่เรียกว่า Link State Routing นะครับ ซึ่งตัว Link State ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเวลามันคุยกันเนี่ยมันจะส่ง state ของ link ให้กันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามันเอาไปคำนวณนะครับ ตามไอ้ตัว algorithm shortest path first เนี่ยมันจะเอา link state ของแต่ละตัวเนี่ยมาคำนวณเป็น topology แล้วก็เอาไปสู่ตัว routing table นะครับ แล้วก็ตัว OSPF นะครับ มันจะมีความสามารถอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่ามันจะมีความสามารถในการสร้าง topology นะครับ ก็คือทำให้เห็นภาพทั้งหมดของ network ก่อนที่มันจะเริ่มคำนวณหาเส้นทางที่ดีที่สุด เพื่อที่จะเอาไปใส่ใน routing table ตรงนั้นเราจะเรียกว่า topology database นะครับ แล้วก็เวลามันอัปเดต status กันนะครับ มันจะไม่ได้อัปเดตเอาแบบ routing table มาส่งให้กันนะครับ แต่มันจะอัปเดตเฉพาะตัว topology ที่ change นะครับที่เกิดขึ้น เช่น สมมุติว่ามีลิงก์ขาดอยู่ที่หนึ่งนะครับ มันก็จะอัปเดตเฉพาะตรงจุดที่มีลิงก์ขาดแล้วก็กระจายออกไปเพื่อให้รู้ว่าลิงก์ขาด ซึ่งการทำแบบนี้มันจะทำให้การส่งข้อมูลน้อยนะครับ กิน bandwidth น้อยนะครับ แต่ว่าการคำนวณจะคำนวณได้โอเค เพราะว่าเนื่องจากมันเห็นภาพ network เป็น topology ทั้งภาพนะครับ ดังนั้นการคำนวณมันจึงจะดีกว่านะเมื่อเทียบกับแบบ distance vector นะครับ เช่น RIP อย่างนั้นเป็นต้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะ link state นะครับ มันจะ response quickly topology change ก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเกิด link ขาดนะครับ มันจะทำการคำนวณใหม่ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เมื่อเทียบกับแบบ RIP หรือแบบ distance vector นะครับ แล้วก็ more information is communicate between router ก็ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัว LSA นะครับ ซึ่งเป็น message ที่มันจะใช้คุยกันนะครับ แล้วมันจะเห็นว่ามันมีการส่งข้อมูลกันในหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมถึงสามารถทำ authentication ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ลองมาดูลักษณะตัวนี้ก่อนนะครับ step การทำงานของตัว OSPF นะครับ หรือ Link State Routing Protocol เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ส่วนหลัก ๆ นะครับ ส่วนแรกคือมันจะเริ่มคุยกันก่อนส่ง message ไอ้พวก hello packet นะครับ เพื่อที่จะสร้าง neighbor table ขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าใครต่ออยู่กับมันบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ router A นะครับ มันจะเจอว่ามีตัว B กับตัว D เท่านั้นที่ต่อกับมันนะครับ ก็คือสร้าง neighbor table ขึ้นมาก่อน หลังจากที่สร้าง neighbor table ขึ้นมาแล้วนะครับไอ้แต่ละตัวนี้มันก็จะเริ่มอัปเดต routing กันภายในนะครับ แล้ว <coughs> มันจะทำให้ตัว router เนี่ยสร้างสิ่งที่เรียกว่า topology table ขึ้นมานะครับ ซึ่งใน topology table เนี่ยจะเป็นภาพ network ทั้งภาพนี้นะครับ นั่นเท่ากับว่า router A นะครับจะมี topology table เหมือนกับ router C เหมือนกับ router B และเหมือนกับ router D นั่นคือทุกคนเนี่ยจะสร้าง topology ขึ้นมาได้เป็นภาพเดียวกัน เพราะมันอยู่ใน network เดียวกันนะครับ หลังจากที่มันสร้างตัว topology table ขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่ละตัวมันก็จะคำนวณนะครับกันเองว่าถ้าจะไป network X ตรงนี้นะครับ มันควรจะไปทางไหนถึงจะดีที่สุดนะครับ แล้วมันก็จะจับมาใส่ใน routing table นะครับ ก็ การคำนวณตัวนี้นะครับ ก็ใช้อัลกอริทึม Dijkstra SPF นะครับ Shortest Path First นะครับในการคำนวณนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่อง metric นะครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เราพูดถึงเรื่องของ EIGRP metric ใช่ไหมครับ ที่มันจะใช้เป็น criteria หรือตัวเลือกนะครับ ในการบอกว่ามันจะไปเส้นทางไหน OSPF เองก็มี metric เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าใน OSPF เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่า metric แต่มันเรียกว่า cost นะครับแต่มันก็คือสิ่งเดียวกันนะครับ ก็คือมันจะมีการคำนวณ cost เนี่ยโดยอ้างอิงจากขนาดของ bandwidth ของลิงก์เป็นหลักนะครับ ก็ลองดูตรงนี้นะครับ ถ้าอย่างรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าคำนวณลิงก์ออกมาแล้วตรงนี้ cost ตรงนี้เป็น 10 นะครับคำนวณตรงนี้เป็น 20 นะครับ ตรงนี้ 10 10 ถ้าจาก A นะครับจะมาหา X นะครับ ถ้ามาทางนี้นะครับ cost รวมทั้งเส้นก็จะเป็น 30 แต่ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็น 20 ซึ่งพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเลือก cost ที่ต่ำที่สุด มันก็จะเลือกมาทางนี้แทนนะครับ ทีนี้ไอ้ cost ตัวนี้เนี่ยตัวเราเตอร์มันจะเป็นตัวคำนวณเองนะครับ สูตรการคำนวณก็มาจากตรงนี้นะครับ เอา100เมกตั้งนะครับ หารด้วย interface bandwidth นะครับ ทีนี้ มาเรื่องของการestablish OSPF neighbor นะครับ ก็คือว่าเวลาเราเตอร์ 2 ตัวนะครับ เรา config ให้มัน enable ตัว OSPF ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทำการ add interface อันนี้เข้าไปให้อยู่ใน OSPF ก็คือให้เริ่มมีการส่งข้อมูล ที่เป็น hello packet ของ OSPF นะครับ พอมันเริ่มส่งข้อมูลกันนะครับ มันก็จะเป็น step อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหา step แป๊บหนึ่งนะครับ ในนี้ไม่มีโชว์ไว้นะครับ แต่ก็จะประมาณ <coughs> ว่ามันจะมี step การส่ง hello นะครับ ส่งไปส่งกลับนะครับ แล้วมันก็พอข้อมูลเหล่านี้คือข้อมูลที่อยู่ใน hello เนี่ยครับ พอมันได้รับทั้งคู่เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการฟอร์มก็คือทำการสร้าง neighbor ขึ้นมานะครับ ถ้า hello ปกตินะครับ ได้รับ hello ปกติเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็จะรู้ว่า อ๋อ ตัวนี้คือ neighbor ของมันนะครับ และตัวนี้ก็จะรู้ว่าตัวนี้คือ neighbor ของมันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ อันนี้เป็น packet นะครับที่เขาจับมานะครับ อันนี้คือ OSPF Hello Packet นะครับ นี่คือข้อมูลที่มันใช้ส่ง มันก็จะส่งไปส่งมานะครับ โดยที่วิธีการส่งนะครับ จะสังเกต destination IP นะครับ จะเป็น 224.0.0.5 ตัวนี้คือ multicast address นะครับ ก็คือ address ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเตอร์ตัวไหนก็ตามนะครับ ที่ enable ตัว OSPF ขึ้นมา พอเห็น IP ตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะหยิบไปทำงานทันทีนะครับ ก็กลับมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการ establish ตัว neighbor นะครับ ก็เพียงแค่ config ให้ interface ตรงนี้อยู่ใน OSPF แล้วปล่อยให้มันส่งข้อมูล hello แลกกันเสร็จปุ๊บ มันก็จะสร้าง neighbor ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ step ที่ 1 อย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะครับ ก็คือสร้าง neighbor ก่อน step ที่ 2 ก็ค่อยสร้าง topology นะครับ ทีนี้มาถึงตอน step ที่ 2 คือการสร้าง topology นะครับ ตอนสร้าง topology เนี่ย หลังจากที่ neighbor มัน connect ก็คือมันเชื่อมกันได้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเริ่มอัปเดตนะครับ สิ่งที่เรียกว่า LSDB นะครับ ก็คือ Link State Database นะครับ มันก็จะเริ่ม ส่งข้อมูลให้กันนะครับ ว่ามี routing อะไรบ้างนะครับ ส่งไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่มเก็บไว้ใน database ของมันนะครับ ซึ่งการส่งเนี่ยมันจะมีแบบนี้นะครับที่เป็น LSDB summary นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างตัวนี้นะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือชนิดดูไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ ไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับ อันนี้คือตอนที่หลังจากที่มัน hello กันเสร็จใช่ไหมครับ มันก็เริ่มส่ง db description ใช่ไหมครับ มันก็จะมี LSA หลาย ๆ ตัวนะครับ อันนี้จะเป็นของตัว ลิงก์นี้นะครับ 192.168.170.3 นะครับ อีก route หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 80.212.16.0 นะครับ อีก route หนึ่งก็จะเป็น 148 นะครับ คือพูดง่ายคือถ้าเกิดมันมี route อะไรนะครับ มันก็จะเริ่มแลกเปลี่ยนกัน โอเคไหมครับ อันนี้คือตัว LSA ที่เป็นตรงนี้เขียนว่า DB description นะครับ แต่ว่ามันก็คืออันนี้เนี่ยแหละครับ ก็คือ LSDB เนี่ยนะครับ หลังจากที่มันอัปเดตตัว routing ทั้งสองฝั่งข้ามไปข้ามมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มสร้าง topology database นะครับ ในบางกรณีนะครับ LSU เนี่ยสามารถใช้ request ตัว บาง subnet ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ ฉันต้องการ entry ก็คือฉันต้องการ record ของตัว 172.16 นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะส่งกลับไปให้นะ ก็ถ้าดูจากตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ มันจะมี ls request ใช่ไหมครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้มันนะ request ขอ state ของไอ้ลิงก์นี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็จะส่งกลับไปนะครับ ว่า link state ของตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แค่ให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้หลังจากที่มันส่งข้อมูลแล้วอัปเดตกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะสร้าง topology table ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ได้ topology table แล้วเนี่ย มันก็จะ ใช้อัลกอริทึมที่เรียกว่าตัว นี่นะครับ SPF เนี่ยนะครับ Dijkstra SPF เป็นอัลกอริทึมในการคำนวณแล้วเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดเอามาหยิบมาใส่ใน routing table นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของตัว area structure กันนะครับ OSPF เนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้สามารถที่จะมีหลาย ๆ area ได้นะครับ แต่ area แรกสุดที่จะต้องมีก็คือ area ที่ 1 หรือ area 0 นะครับ เป็น area แรกนะครับ ที่บางครั้งเราก็จะเรียกว่า backbone area นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น normal area ทุกทีนะครับ ปกตินะครับ แต่แล้วก็ตัว area เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ two level hierarchy เท่านั้นก็คือมี backbone นะครับ แล้วก็มี area อื่นมาต่ออยู่เกาะอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ทำไมต้องมี area นะครับ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมติไม่มี area นะครับ มีอยู่แค่อันเดียวนะครับ เราเตอร์ที่อยู่ข้างในสมมติมีอยู่ประมาณ100ตัวนะครับ เวลามันส่งข้อมูลทีมันก็จะอัปเดตกันตลอดทั้ง100ตัวใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้มันจะทำให้การอัปเดตข้อมูลเนี่ยมีปริมาณมากนะครับ ถ้าเกิดใน network ที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเริ่มจัดแบ่งกลุ่มว่าเอาเฉพาะกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด network ที่อยู่ในกลุ่มนี้เวลาออกไปหาคนอื่นข้างนอกเนี่ยมันก็ออกผ่านทางนี้ 1 ทางหรืออีก 1 ทางเป็น 2 ทางอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันอัปเดตกันภายในนี้นะครับมันก็จะไม่มากวนตรงนี้นะครับคล้ายๆกับการแบ่งกลุ่มแบ่งโซนแบ่ง area เพื่อไม่ให้ไอ้ routing มันอัปเดตเกินไปนะครับ แล้วถ้าเกิดจะอัปเดต routing กันในนี้นะครับข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นอัปเดตในลักษณะของการทำ summary มามากกว่านะครับ ซึ่งการสร้าง area แบบนี้มันจะช่วยทำให้ลดตัว อัปเดต routing ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวโครงสร้างนะครับ ก็ตัวนี้จะมี backbone router หมายถึง router ที่อยู่ภายใน area 0 นะครับ ส่วน internal router หมายถึง router ที่อยู่ภายใน area ต่างๆนะครับ ส่วน ABR หมายความว่าเป็น area border router คือ ไอตัว router ที่อยู่ตรงขอบระหว่าง area นะครับ area 0 กับ area ใดๆ ก็แล้วแต่เราจะเรียก ABR นะครับ ส่วนกรณีที่อย่างเช่นเรามี OSPF อยู่ตรงนี้เป็น 1 AS หรือ 1 Autonomous System นะครับ เช่นเรา enable หรือเราสร้าง OSPF ขึ้นมาเป็น OSPF หมายเลข 100 นะครับ ตรงนี้คือ 100 แต่ถ้าเกิดเราไปเชื่อมกับ OSPF หมายเลข 200 ไอ้หมายเลข 200 ก็จะหมายถึงอีก AS 1 นะครับ ตรงถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นและไอ้เราเตอร์ที่เชื่อมกันนะครับ 2 คือมากกว่า 1 ตัว AS เนี่ยเราก็จะเรียกว่า ASBR นะครับ ก็คือ Autonomous System Border Router นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์ที่หลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 ชนิดนะครับ มี Backbone Router ที่อยู่ภายในนี้นะครับ Internal Router คือภายในนี้ ABR ตัวนี้ แล้วก็ ASBR คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ LSA type นะครับ LSA type คืออะไร LSA ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือนี่คือ LSA นะครับ ก็คือตัวข้อมูล link state ที่มันส่งกันนะครับ ก็คือ link state advertise message นะครับ LSA ที่มันส่งอัปเดตกันเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ แบบนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว message ที่เป็น type 1 นะครับ ก็จะเป็น router advertise router LSA นะครับ type 2 ก็จะเป็น network LSA นะครับ คือในระดับของ CCNA อาจจะยังเรายังไม่ได้ลงลึกในแต่ละอันในนี้นะครับ เพราะว่าในรายละเอียดของการกำหนดพวกนี้เนี่ยมันจะไปดูในรายละเอียดของระดับ CCNP ในเรื่องของ คอร์สที่เป็นเรื่องคอร์ส router แทนนะครับ ก็step นี้ให้รู้ไปก่อนนะครับว่าเวลามันอัปเดตตัว link state กันนะครับ ก็มันจะมีหลาย ๆ type type 1คือ router กับ network นะครับ ซึ่งจะอยู่ภายใน area 0 หรือภายในทุก area ครับจะมีของมันเองนะครับ โดยที่ 1 กับ 2 เนี่ยจะไม่ข้ามไปข้างนอกนะครับ จะอยู่เฉพาะภายใน area ของมันนะครับ ซึ่งตัว LSA 1 กับ 2 เนี่ย ตัว 2 เนี่ยจะมีเกิดขึ้นบ่อยสุดนะครับ มันพอเกิดขึ้นบ่อยสุดแล้วมันอยู่ภายใน area มันเองเนี่ย มันก็จะมีข้อดีคือมันไม่ไปกวนคนข้างนอกนะครับ ต่อมา type 3 เป็น summary LSA นะครับ ก็จะใช้สำหรับการข้ามระหว่าง area ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันจะ summary มาเป็น route summary เพื่อลดขนาดลง แล้วก็ค่อยอัปเดตกันข้าม area นะครับ ตัวนี้จะทำให้การอัปเดต route ระหว่าง area น้อยลงนะครับ ต่อมา type 4 นะครับก็คือ กรณีที่เป็น ASBR summary นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติ R2 เนี่ยมันเป็น type 4 ไม่ใช่ R2 นะครับโทษที ก็คือตัวการอัปเดตนะครับจากตัวเราเตอร์ที่เป็น ASBR นะครับ เข้ามาที่ตัว backbone area นะครับ ส่วน type 5 ก็คือเป็นการอัปเดตตัว autonomous system นะครับ LSA จากข้างนอกนะครับ ก็คือตัว external routing domain นะครับ เข้ามาที่ตัวภายใน area ในนี้นะครับ เรียกว่าเป็น ASLSA นะครับ ก็ในรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที ถ้าผมได้มีโอกาสทำตัว Core CCNP Routing นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็น overview นะครับของ OSPF นะครับสำหรับในวิดีโอข้างหน้านะครับ เราจะพูดเรื่องของการทำ Basic Configuration ของตัว OSPF กันนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ